สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Siripantawi นะครับ มาตรฐานงานก่อสร้างนะครับ วันนี้เป็นเรื่องอะเสตรวจหลัง ก็คือเขาทำอะเสเสร็จแล้วเรามาตรวจกันมีทั้งหมดกี่ข้อ
6ข้อครับผม
ว่าไป
1รอยเชื่อมสวยครับ
รอยเชื่อมสวย
ข้อ2การวางตำแหน่งอะเสครับ
การวางตำแหน่งอะเส
ข้อ3ระดับอะเสครับ
ดูระดับอะเส
ใช่ข้อ4การต่อเหล็ก
การต่อเหล็ก
ข้อ5ความสะอาด
ข้อ 6
ข้อ6ก็คือวัสดุที่เหลือจากการทำงานครับ
โอเคอ่ะตรวจ6ข้อนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไล่ดูทีละข้อ โอเคลุยครับ เราเริ่มตรวจเลยข้อ1นั่นขิงอยู่พอดีสวัสดีครับขิง อันนี้ site engineer ของเรานะครับ คนดูแลโปรเจกต์นี้พี่ตุลกำลังเดินตรวจข้อ1อยู่
อืม
เรื่องอะไรนะข้อ 1รอยเชื่อมทำไมนะ
รอยเชื่อมครับ
สวยงาม
สวยงาม
สวยงามคืออะไร
สม่ำเสมอไม่เป็นรูครับ
ไม่มีรูเรียบ ต้องทาสีไหม
ทา
โอเคอ่ะ
ทาต้องทา
พี่ตุลเริ่มไล่ไปตรงไหนบ้าง รอยเชื่อมนี่ตรงเหล็กต่อเหล็กนี่ก็นับถูกไหม
นี่อันนี้ต้องเชื่อมกันแล้วตรงนี้ต้องเป็น
อันนี้
ไม่มีร
เดี๋ยวผม insert ใกล้ๆให้อีกทีนะ
ู
นี่พี่ตุลเล็งอันไกลครับ ใช้อาศัยเทคโนโลยีจากโทรศัพท์ซูมเข้าไปใกล้ๆ
นี่นะพลัง S24
<laughs> โฆษณาด้วย <laughs> โทรศัพท์ใหม่ของเขาเป็นไงฮะ เรียบเนียน
ครับ
ถือว่าสวยไหมเชื่อมแบบนี้เชื่อมสวยมันต้องเชื่อมแบบไหนนะ
แบบก้นหอยครับแบบนี้
โอเค
ก้นหอย
เขาเรียกว่าแบบโอเคครับ
เรียกว่าโอเค
ก้นหอยอ่ะฮะให้นึกถึงหอยมันจะเป็นวนๆๆอ๋ออันนี้เป็นไหม
แบบนี้เขาเรียกว่า ครับมันจะเป็นวนๆเป็นหอยทากเลยครับ ไม่เป็นครับแต่โอเคครับ
ไม่เป็น เป็นเกล็ดปลา
ไม่สวยแต่โอเค
แต่โอเคใช้ได้
โอเค ถือว่าใช้ได้ พาเดินเลยครับ หรือว่ามันต้องดูข้ออื่นไปทีเดียวเลย อันนี้ข้อหนึ่งอยู่
ข้อหนึ่งครับทีละข้อครับ
ข้อหนึ่งอย่างเดียวก่อนโอเค ทีละข้อครับ พี่ตุลบอก
เป็นสองรอบเลยใช่ไหมพี่เฟิร์น
ใช่
สบายสบาย
สบาย
แดดร้อนร้อน
แต่ร้อนละ
อ้าว มีท่อนนี้ยังไม่ทาสีนี่นะ พี่ตุล
ใช่
ตีตกไป
พี่เย็นนี้ก็เสร็จ
โอ้โห มันให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเรียกพวกกูเข้ามาตรวจสิวะครับ แต่ก็เรียบดีนะ เรียบดีแต่แค่ยังไม่ได้ทาสีนะ
ครับเนี่ยเหลือทาสีครับ
อันนี้เก็บสีใต้ท้องให้ด้วยนะ
เก็บสีใต้ท้องด้วยครับ
ตรงนี้ใช่ไหมพี่
ท้องเหล็กนะไม่ใช่ท้องมึงนะ
ตรงนี้ใช่ไหมพี่
ท้องเหล็กนะจ๊ะ เก็บให้ด้วยจ้า
ข้างหลังนี่เป็นอะเสคอนกรีต
ข้างหลังเป็นอะเสคอนกรีต ก็มีบางส่วนที่เป็นอะเสเหล็กนะครับ บางส่วนก็เป็นอะเสคอนกรีตนะครับ
นี่อันนี้ภูมิใจ
หลังนี้จะเป็นอะเสคอนกรีตที่ด้านหลังอะเสก็คือคานที่ไว้รับหลังคานะครับ
ภูมิใจ
พี่ฟอกต้องถ่ายนี้เยอะอันนี้ภูมิใจ
ใช่
อันนี้คือสวยใช่ไหม
สวยเรียบ
โอเคเดี๋ยวซูมให้ตรงนี้เรียกว่าสวยนะ วันนี้อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวผมซูม insert ให้นะ ไม่ได้เป็นก้นหอยเนาะ แต่ก็ดูแล้วไม่มีรู
ไม่ได้เป็นก็ไม่มีรูก็พอครับ
ไม่มีรู แล้วก็เจียเรียบ ใช้ได้
โอเค ให้ผ่านแล้วกันเหลือตรงนี้อันเดียวเอง
ให้ผ่านไหม
ผ่าน
ใจดีโอเค
อันเดียวเย็นนี้ก็เสร็จ
ให้ผ่าน
อันเดียวก็คืออันที่ทาสีเมื่อกี้ไม่ได้ทา
ใช่
โอเคที่เหลือโอเคหมดเอาข้อหนึ่งผ่าน
ครับ
ข้อสอง
การวางตำแหน่งอะเส
การวางตำแหน่งอะเสโอเคอันนี้ตรวจยังไงตรวจจากแบบก็คือวางในแนว ที่ถูกต้องตามแบบ
แนวที่แบบกำหนดไว้มีละ อันนี้เดินดูได้เลย โอเค ริมนู้น แล้วริมนู้น
นับเลยนับเลย
ตรงนี้กลาง ข้างหน้า โอเค
โอเคครับ
เรื่องของตำแหน่งเนี่ยนอกจากจะตรวจดูว่ามันวางถูกต้องแล้วเนี่ยมันต้องดูแนวของการวางด้วยไหม ว่าไม่คดไม่บิดได้แนวตรงใช่ไหม
ดูครับ ใช่ วางฝั่งไหนของเพจชิดฝั่งไหนประมาณเนี้ยครับ
อันนี้ดูหมดยังนี้
ดูแล้ว
ได้อยู่
ก็ดูประกอบไปกับดูตำแหน่งเลย
ไอ้ตรงมันจะคดได้ด้วยเหรอคือเขาวางแล้วมันไม่ตรงกับ
บางทีถ้ามันแบบระหว่างเสามันยาวไงครับเหล็กมันมีโอกาสเบ้ได้
เลี้ยว อันนี้ดูเรียบร้อย
ครับ
มองด้วยตาด้วยพื้นฐานก่อนถ้าเกิดว่ารู้สึกเบี้ยวๆเราก็จะเอาเอ็นมาขึงถูกไหม
ใช่ครับ
โอเคอันนี้ดูด้วยตาแล้วก็ตรงแนวอยู่ โอเคงั้นข้อ 2ให้ผ่านไหมครับ
เอ็นถึงครับ ผ่านครับข้อสอง
โอเค
ขอบคุณครับ
ตำแหน่งของอะเสถูกต้อง
ข้อที่สามมีทั้งหกข้อเลยทั้งสี่
ระดับอะเส
ระดับอะเสหมายถึงว่าระยะจากไหนถึงไหนฮะ
ท้องอเสถึงเมตร
ระดับจาก
ท้อง
offset line
offset line นะครับ
ใช่ครับ
ท้องอะเสจนถึงอะไรฮะ
ถึง offset line ครับ
offset line ครับ
ไหนฮะ offset line คืออะไรฮะ
นี่ครับตะปูครับ
ตะปูโอเคอ่ะ
ระดับที่ถ่ายจากข้างล่างขึ้นมา
อ๋
5 เมตร
อันนี้คือระดับ5เมตรครับผม
อ
ระดับ
5 เมตรจากไหน
5เมตรจาก 00
ไปจาก
จาก00ขึ้นมาจะเจอตะปูอันนี้
ใช่ครับ
แล้วเราก็มีระยะจากใต้ท้องคาน ใต้ท้องอาเขโทษทีใต้ท้องอาเส
เสครับเส
ครับ
โอเค
อะเหอะเห
อาเข มาถึงตรงนี้ในแบบใช่ไหมในแบบต้องเท่าไหร่
ในแบบต้อง235ครับ
2 เมตร 35 เซน
ใช่ครับ
โอเค
ตอนนี้238ครับ
238เอ้าไม่ตรงอ่ะ
สูง
เป็นสูงไป2 เซนติเมตรครับ
ไหนตะปูนี่ตะปูเกินไป3 เซน
ถ้าเกินผมไม่มีปัญหา
ก็คือบ้านเขาสูงขึ้นกว่าปกติ3 เซนอ๋อ
ใช่ เดี๋ยวไปปรับรถตรงไอ้ดั้งเอาครับ
อ่าฮะโอเค
ดั้งตรง
อันนี้ถือว่าเกิน
เกิน
ใช้ได้
30
ถ้าขาด
แย่อยู่ครับ
ลำบากเลยต้องไปปรับระดับไอ้ตัวเพจลง
ครับ
วุ่นวายเลยทีนี้โอเคซึ่งจริงๆมันต้องวัดตั้งแต่ตอนทำเพจแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นอยู่ในการตรวจก่อน
ครับ
ถืออันนี้ให้ผ่านไหมฮะ คุณตรวจก็คือต้องตรวจทุกจุดเลยถูกไหม
ผ่าน ก็ตรวจทุกจุดครับผม
ทุกจุดนะ
ใช่
จุดนี้นะคือ
เอาไปดู
มีตะปู
ต้อง 238เหมือนกันนะ
วัดไป
อ่า
อ่า
238พี่โจน
ตะปูอยู่ตรงนี้นะครับ
นี่ครับ
นี่ฮะ
238ครับ
238มองเห็นบ่ โอเคเอาข้อ3ผ่านไหม
ผ่านครับ
โอเคได้ระดับนะ2เมตร38ต่อไปข้อ4อะไรฮะ
การต่อเหล็ก
การต่อเหล็ก
ต่อเหล็กอะเส
โอเคความยาวถูกต้อง
ใช่
ความยาวถูกต้อง
ครับแต่
มันก็ยาวถูกหมดนี่มันมีไม่ถูกด้วยเหรอ
บางอันถ้ายาวเกินเหล็กมันจะแอนมันจะเบ้อะ
อ่าฮะคือเราตัดเหล็กไว้ตามแบบพอมาวางจริงปุ๊บ
ใช่มันต้องพอดีกัน
คือแปลว่ามันวางแล้วไม่ชนถูกไหม
มันต้องพอดีกันห่างกันประมาณ
อย่างเช่นอันนู้น
ครึ่งเซนเงี้ยเซนครึ่งเซนเซนหนึ่งไม่น่าเกิน
แล้วก็เชื่อมให้มันสนิท
ใช่ไม่ต้องถึงเซนหนึ่งด้วย
มันมีคนที่ไม่เชื่อมสนิทด้วย
มีวางไว้บนเพจเฉยๆแล้วก็เชื่อมติดเพจ
แต่ไม่ได้เชื่อมต่อกับเหล็ก
แต่ไม่ได้เชื่อมเหล็กชนกัน
เส้นอื่น
ใช่
อันนี้ดูแล้วต่อติดทุกเส้น
ใช่ครับ
ครบถ้วน ก็แปลว่าข้อ4ถือว่าผ่านก็คือดูความยาวเลยว่ามันต่อชนนั่นแหละ
ใช่ครับแล้วก็ดูรอยเชื่อมระหว่างตรงกลางที่ได้ถ่ายไปแล้ว
ง่ายๆเลยถูกไหม อ่าฮะ
ใช่
ว่ามันเรียกว่าเหลื่อมไหม
ใช่ครับ
โอเคข้อ4ผ่านเนาะ
ครับ
ดูความยาวของเหล็กถูกต้องนะครับข้อ4
ข้อห้าความสะอาด
ความสะอาดมองจากพื้นเลย
เก็บแล้ว
โอเคเหลือแค่พื้นที่ทำงานไม่เป็นไรเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ผมเก็บ
โอเค
ไล่เก็บมาใหม่
แล้ว
โอเคก็คือมองที่พื้นเลยถ้ามันจะสกปรกนี่มันมีอะไร
ใช่ครับ
มันต้องมีเศษ
สกปรกบ้าง
ลวดเชื่อม
ลวดเชื่อม
ไฟตัด
มันจะ
เศษเหล็ก
เกะกะตามพื้นอันนี้คือช่างทำเสร็จเขาก็เก็บความ
ใช่ครับ
เก็บเรียบร้อย
สะอาดเรียบร้อย
ครับ
ครับผมกำชับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เยี่ยมมากเอาความสะอาดผ่านข้อสุดท้ายข้อ6คือวัสดุเหลือใช้หมายถึงอะไรฮะ
ครับ เหล็ก
มีเหล็ก
เพจ
งานอะเสเนี่ยอะไรจะเหลือครับ
เหล็กกระเส
เหล็กเส้น
เหล็กไง
เหล็ก
แล้วเหลือไหม
เหลือหน่อยหนึ่ง
ก็คือที่กองอยู่นั่นแหละที่เห็นอยู่เนี่ยเหรออันนี้ถือว่าเหลือน้อยแล้ว
ใช่ครับ น้อยนะครับ
โอเคมันเกิดจากการตัด
ใช่
ตอนมันมามันยาวเท่าไหร่
บางทีเราต้องสั่งมา
ยาวเผื่อ เพราะว่าเต็มเส้น
เต็มเส้น ใช่
แล้วเราต้องมาตัดให้พอดีกับแบบ
ใช่
ถูกไหมอันนี้ก็คือถือว่าเหลือน้อยเลยนะ
ครับ
โอเค เพราะว่า ช่างก็จะวัดความยาวแล้วก็ต่อกันเพื่อให้ใช้เหล็กให้คุ้มที่สุดถูกไหม
ใช่ครับ
ตามที่เราคำนวณไว้ด้วย
ใช่
โอเคเอาเป็นว่าวันนี้ตรวจมาตรฐาน6ข้องานอะเสตรวจหลังผ่านไหมครับ
ผ่านครับ
ผ่านครับ
ครับ
อ่ะเรียบร้อยตรวจครบ6ข้อเกือบนะเกือบไม่ผ่านนะแต่ได้อยู่
ได้
ก็เล็กๆน้อยๆ
ใช่ครับ
นะทั้ง6ข้อก็เป็นมาตรฐานนะครับ ใครที่จะสร้างบ้านเนี่ยก็จะมีมาตรฐานแบบนี้ทุกส่วนทุกงานนะครับจะมีมาตรฐานแบบนี้สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์
ใช่ครับ
siripantawi.com ได้เลยนะครับจะมีมาตรฐานเหล่านี้นะครับเป็นข้อมูลให้กับคุณผู้ชมนะครับได้เอาไปตรวจเองที่บ้านก็ได้วันนี้ลาไปก่อน
ใช่
Siripantawi Sharing You The Finest Home Experience แบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับบ้านของคุณสวัสดีครับ